ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทอง-ไทรน้อยนะครับ พบกันเป็นประจำทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับ ลูกหมากตอง 5 นี่มีมาหลายกล่องเลยนะครับ เป็นลูกหมากตอง 5 ก่อนที่จะมาดูว่าเป็นรถอะไร เป็นรุ่นอะไรนะครับ หรือเราจะมาทำอะไรกับลูกหมากตอง 5 วันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องฝากร้านนิดนึงนะครับ ร้านเราอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อย อยู่ในช่วงของถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับ เลี้ยวซ้ายจากถนนกาญจนาเข้ามา 3 กิโลร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ เรามีหน้าร้านนะ หน้าร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จะโทรมาสอบถามนะครับ เบอร์โทรก็ 0867564161 หรือท่านใดจะ ID Line นะครับ Member ก็ 0867564161 เช่นกันครับ ก็ ทักไลน์เข้ามาได้ หรือจะเป็นในช่องทางของโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ หรือว่าจะเป็น Shopee นะครับ Line แอดอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่ทางร้านจะตอบในช่วงวันจันทร์ถึงวันเสาร์ช่วงประมาณ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ช่วงเวลาที่นอกเหนือจากนี้ เช่นกลางคืนหรือว่าวันอาทิตย์บางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบลูกค้านะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่ที่ร้าน เราไม่ได้อยู่ที่ร้านอะไรไม่ได้อยู่กับอะไร เราจะจำไม่ได้ว่าสินค้ามีอยู่ไหมแล้วมันราคาที่แน่นอนเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะเป็นราคาประมาณไปมันก็ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะคลาดเคลื่อนเปล่าๆ ก็จะขอตอบเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ หรือท่านใดที่ทักเข้ามาสอบถามเข้ามานะครับ นานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ตอบไปก็รบกวนทักเข้ามาอีกนะครับ พิมพ์เข้ามาอีกได้นะครับ เพราะว่าบางทีข้อความมันเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราก็ตอบไม่ทันนะครับ หรือว่าอาจจะตอบได้ไม่หมดนะ เพราะผมเป็นคนตอบเองนะครับ ทุกๆข้อความเลย หรือท่านใดที่จะพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ของช่องทางต่างๆได้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาให้ดูก่อน อันนี้เป็นลูกหมากตอง 5 นะครับ เป็นลูกหมากตอง 5 มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เพราะลูกหมากตอง 5 ร้านเราขายเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ที่จะมาให้ดูคือของรถตู้ Commuter นะครับ ตัวใหม่ตัวหน้ายาวนะครับ ตอนนี้ของเข้ามาแล้วนะครับ ที่เป็นงานตอง 5 ขาดอย่างเดียวคือปีกนกบนทั้งปีกนะครับ รถตู้ปีกนกบนมันจะเปลี่ยนเฉพาะลูกหมากไม่ได้ ปีกนกบนนะ ลูกหมากปีกนกบนทั้งปีกนะครับ ของงานตอง 5 ยังไม่เข้ามานะครับ ที่มีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นตู้ปี 2019 2020 ขึ้นไปจนถึงตัวปัจจุบันนะ ที่เป็นตัวหน้ายาวนะครับ ที่ภาษาช่างหรือภาษา ทั่วๆไปจะเรียกว่ารถตู้หน้ายาวนั่นแหละหน้ามันจะยาวๆกว่า Commuter ตัวเก่านะครับ ที่มีมาแล้วก็จะมีลูกหมากคันชัก ผมให้ดูก่อน ลูกหมากคันชักมีมาแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีกล่องนะ ลูกหมากคันชักรุ่นนี้มาตอง 5ทำมาไม่มีกล่องนะครับ นี่ให้ดูก่อนไม่มีกล่องนะ เป็นแบบนี้มาเลย ซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะใหญ่กว่าตัวเก่าเยอะ ลูกหมากใหญ่มากนะครับ เนี่ยเหล็กใหญ่ เหล็กใหญ่กว่าตัวเก่าเยอะ นี่ฮะ เนี่ยซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะถุงก็คนละสีกันนี่อันนี้คือข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย นี่ฮะข้างซ้ายนะเขาจะเขียนบอกมาเลยแต่ลูกหมากคันชักรถตู้รุ่นนี้ไม่มีกล่องนะ นี่ปั๊มตาตอง5มาชัดเจนตรงนี้เห็นไหมเอ่ย นะครับตัวนี้จะไม่มีกล่องมานะ สำหรับลูกหมากคันชักนะตัวต่อไปมาดู ลูกหมากปีกนกล่างบ้างลูกหมากปีกนกล่างมีกล่องมา นี่มีกล่องมาแบบนี้นะครับ ขออนุญาตแกะดูข้างในให้ ลูกหมากปีกนกล่างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะอันนี้ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ส่วนลูกหมากปีกนกบนมันมากับปีกนกนะตอนนี้ตอง5ยังไม่ได้ทำหรือทำแล้วคือผมเช็คไปที่บริษัทอะยังไม่มีของนะครับ ชุดปีกนกบนยังไม่มีนะ หนึ่งกล่องมี2ลูกนะครับ ลูกหมากปีกนกล่าง ตัวต่อมาก็จะเป็นลูกหมากแหลกแล้วกัน ลูกหมากแหลก ลูกหมากแหลกก็ใหญ่นะครับใหญ่กว่ารุ่นเก่าเยอะเลย รุ่นนี้โครงสร้างช่วงล่างนะครับอะไรช่วงล่างเขาใหญ่นะ ทั้งผ้าเบรกทั้งหลายๆอย่างครับมันใหญ่ใหญ่กว่ารุ่นเก่าๆเยอะ เนี่ย ดูลูกหมากแหลก เกลียวเบิ่มเลย ใหญ่มากลูกหมากแหลกหรือบางคนเรียกไม้ตีกลองบางคนเรียกกระดิ่งแหลกอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ย เห็นไหมฮะว่ามันใหญ่มาก เนี่ยมันใหญ่ ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆเลยอ่ะใหญ่กว่าทุกๆรุ่นนะครับโอ้ย หนักด้วยนี่เกลียวนี้ใหญ่มาก นี่นะครับรถตู้ปี 2019 ขึ้นไป 2020 นะมีแล้วนะครับของเรามีแล้วนะ ตอง5นะถ้ายี่ห้ออื่นเขาอาจจะมีมานานแล้วแต่อันนี้ผมพูดถึงตอง5นะตอง5เนี่ยที่ผมมีแล้วถ้ายี่ห้ออื่นอาจจะมีแล้วนะ แต่ตอง5เพิ่งทำออกมาเนี่ยตอนนี้เรามีของแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกหมากแหลกไม่มีแผ่นล็อกกันคลายมาให้นะนี่ในชุดไม่มีนะในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว แผ่นล็อกตรงนี้แผ่นกลมๆที่ตีกันคลายไม่มีมาให้นะครับ นี่ไม่มีมาให้นะ ต่อไปเรามาดูลูกหมากกันโคลง อันนี้เป็นลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย ลูกหมากกันโคลงก็ใหญ่ ถ้ารุ่นเก่ามันจะเล็กกว่าแล้วก็จะเป็นยางด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวลูกหมากแต่รุ่นนี้เป็นลูกหมาก2ด้านเลยแล้วก็ใหญ่เกลียวน็อตก็ใหญ่นะ เนี่ยเกลียวนี้ก็ใหญ่แล้วก็ ตัวลูกหมากเนี่ยใหญ่กว่ารุ่นเก่าเยอะเลยนะครับเนี่ยลูกหมากใหญ่กว่ารุ่นเก่าเยอะเลย นะครับตัวนี้ซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะมีแปะมาให้นะครับว่า LR นี่ตรงนี้ตรงเทปตรงนี้นะครับซ้ายขวาไม่เหมือนกันเห็นไหมเขาแปะมาให้ นะครับองศาในการบิดตรงนี้มันไม่เท่ากัน เนี่ยมันบิดไปคนละทางนะองศามันคนละทางกันมันก็จะใส่ ได้แค่ข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็ระบุมาเลยว่า ข้างขวานะครับตัว R ตัวนี้ ตัว L นี่ข้างซ้ายเอาเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะ นี่ตัว L นี่ข้างซ้ายนะ วันนี้ก็ไม่ได้มาบอกอะไรมากมายนะเพราะลูกหมากเราเคยเทียบให้ดูไปแล้วนะครับถ้าใครที่จะไปดูคลิปลูกหมากต่างๆก็ลองไป search ดูนะครับผมทำคลิปลูกหมากเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆไปแล้วเคยทำไปแล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะลูกหมากยังเหมือนเดิมแต่วันนี้มาอัปเดตเรื่อง ลูกหมากของตู้ Commuter นะครับตัวหน้ายาวนะตัวปี 2019 2020 ขึ้นไปนะครับจนถึงปัจจุบันนะ ตอนนี้เรามีมาแล้วขาดอย่างเดียวคือลูกหมากปีกนกบนนะครับแต่น่าจะมาทั้งปีกนก นะครับน่าจะเหมือนตัวเก่านะแต่ตอนนี้ตอง 5 ที่เช็คไปล่าสุดยังไม่มีของเข้ามานะครับ ใครที่สนใจลูกหมากนะครับลูกหมากงานตอง 5 ก็สอบถามเข้ามาได้ครับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับเบอร์โทรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ0867564161นะครับ ID Line ก็เช่นกันเมมเบอร์ได้เลย0867564161นะครับหรือท่านใดที่อยู่ใน ย่านของบางบัวทองไทรน้อยปากเกร็ดนะครับจะแวะมาดูสินค้าที่หน้าร้านก็ได้นะครับร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ ร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์ถ้าใครจะสอบถามเข้ามาทางช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Line แอด Facebook YouTube TikTok อะไรพวกนี้นะครับผมจะขอตอบวันจันทร์ถึงวันเสาร์8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ทักเข้ามาหรือถามเข้ามาแล้วผมยังไม่ได้ตอบไปก็รบกวนพิมพ์เข้ามาอีกรอบนึงเพราะบางทีข้อความมันเยอะๆมันถามเข้ามาเยอะๆเงี้ย ผมตอบไม่ทันหรืออาจจะเลื่อนข้ามไปดูไม่ครบนะครับก็ พิมพ์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากตอบทุกคนนะครับตอบหมดแหละ เพราะว่าผมตอบเองมันก็จะช้าหน่อยนะครับทุกๆช่องทางก็จะดูเองตอบเองหมดนะครับหรือใครที่จะมารีบใช้รีบเอาของเลยมาหน้าร้านได้ครับผมก็จะอยู่ร้านเองด้วยนะครับใครที่สนใจอะไหล่รถยนต์ก็ฝากไว้ด้วยครับกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับทุกๆช่องทางออนไลน์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ